จะมีแขกรับเชิญเพิ่มเติมเข้ามาในรายการอีก สอง คนครับ คนผู้ชายจะชื่อว่ามาร์ค และคนผู้หญิงจะชื่อว่าไอรีนนะครับ แน่นอนครับว่าทั้งสองคนนี้ก็เหมือนจะมาตอบรับการนำเสนอไม้กวาดได้เป็นอย่างดีเลยครับ เริ่มต้นที่ไอรีนครับ เธอได้นำผงขี้เถ้าที่วางอยู่บนชั้นวางของนั้น เธอได้ทำหกลงบนพื้นครับตามคำบอกของพิธีกรของเรา เราจะได้เห็นว่าไม้กวาดของเรานั้นสามารถกลายเป็นเครื่องพ่นลมได้ เหลือจะเชื่อเล่าไปก็ฮาไปครับ เราจะได้เห็นภาพบนหน้าจอครับที่จะขึ้นยอดคนซื้อไม้กวาดสุดแปลกนี้ครับ จากนั้นยังไม่จบครับ เดนนี่ได้โชว์สรรพคุณสุดยอดไม้กวาดนี้ด้วยการบอกว่ามันสูบส้วมได้ ตีไข่ หรือแม้กระทั่งการตัดหญ้าครับ มาร์คได้บอกว่านี่มันปลอดภัยเหรอเดนนี่ เดนนี่ก็ตอบรับแล้วบอกว่าแน่นอน เรามีเซ็นเซอร์ที่จะหยุดการทำงานทันทีเมื่อนำมือเข้าไปใกล้ และเราจะได้เห็นภาพนี้ครับ
Safety is. The Garden Edger's motion sensor will shut it down as soon as I come within a dick width of the blade.
Um, the what do we the BroomShakalaka.
ใช่ครับ เดนนี่มือขาด